นี้จะมาแนะนำปั๊มฉีดยาแบบเป็นชุดนะครับ หรือว่าเป็นเซ็ตเนี่ยนะครับ ยี่ห้อเคียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมิตซู จี เอ็ม หนึ่งสามสอง แอล นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มเคียวริสึ เอส พี สามห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบใหญ่นะครับ เป็น เป็นปั๊มหกหุนนะครับ อ่า สายก็จะยาว หนึ่งร้อย เมตรนะครับ นี่นะครับ สายตีเลยครับ Make in Japan แท้เลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเดินได้นะครับ บีบนี่จะเดิน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบรก ส่วนตัวนี้เก็บสายนะครับ เป็นที่เก็บสาย แล้วข้างล่างนี่เป็นตัวเดินนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ pressure นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดนน้ำ ปั๊มเคียวอะไหล่เดียวกับมารูนะครับ ใช้ใช้กันได้นะครับ นี่นะครับจะให้ดูว่า นี่นะครับ จะดูว่ามันตรงกันไม่ตรงนี่นะครับ จะเป็นรุ่นของของตัวตัวปั๊มนะครับ สามห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นสามห้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีการเอาปั๊มมาใส่หรือเป็นการย้ำนะครับ จะตรงรุ่นนะครับ เราจะรีวิวให้ดูนะครับ ปั๊บปั๊บ เลย ครับเราจะสาธิตให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็จะมีสายไปให้นะครับ สายดูดนะครับ สายดูดกับสายเดนนะครับ เราใส่หัวฉีดก่อนนะครับ หัวฉีดญี่ปุ่นนะครับ ยาวนะครับ ชุดนี้ใหม่จริงครับชุดนี้ ลองดูนะครับ แรกก็เปิดสวิตช์ ถ้าถ้าไม่ติดเราก็โชก เร่งนะเร่งไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวให้ปั๊มทำงานนะครับ ยกปุ๊บปั๊มจะทำงาน ส่วนสายนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น safety นะครับ ดึงไม่ได้นะครับ เราจะต้องกดตามตำแหน่งนี้นะครับเพื่อจะดึงสายได้นะครับ เราจะเก็บสายนะครับ แล้วก็ปิดน้ำเพื่อไม่ให้มันมีแรงอัด เปิดฝานะครับ สายลงมาเราก็ เซฟไว้นะครับไม่ให้มันหล่นนะครับ เดินให้ดูนะครับ เราก็จะเดินนะครับแล้วก็บีบนี่นะครับ เราจะเบรกก็ตรงนี้นะครับ นี่คือเบรกนะครับเรา จะเก็บนะครับตรงนี้นะครับ ครับได้ครับ